คือจริงๆเนี่ยตอนช่วงที่อยู่กับเขาเนี่ยถ้าพูดถึงงานในด้านของการเป็น part ศิลปินเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้มีเลยนะคะไม่ได้มีในด้านนั้น แต่ว่าก็จะอยู่เหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยที่เราก็ได้รับเงินเดือนปกติเดือนละ10,000 บาท ในเรื่องของค่าเทอมอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เขาแจ้งว่าส่งเราเรียนจนจบเนี่ยอันนี้หนูก็ต้องขอแจ้งด้วยว่าเราไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีตามที่เขาแจ้งที่เขาส่ง ก็ในเรื่องของ part การค่าเสียหายในการทำศัลยกรรมต่างๆ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่มันไม่ได้ตรงตามที่เขาแบบแจ้ง
คำพูดเดิมค่ะว่าสิ่งที่อดีตต้นสังกัดอ้างเกี่ยวกับการดูแลตนเองในฐานะศิลปินหลายข้อไม่เป็นความจริง และอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 พร้อมสู้ต่อค่ะ โดยมีณวัฒน์ อิสรไกรศีลพร้อมทนายความแสดงหลักฐานการสู้คดี ประเด็นสำคัญอยู่ที่สัญญาค่ะ อิงฟ้าน่ะบอกว่าไม่เคยได้เห็นรายละเอียดจริงๆ ถึงขั้นเคยเขียนจดหมายด้วยลายมือค่ะ เพื่อขอดูจากอดีตค่ายเพลง แต่ว่าก็ไม่เป็นผลนะคะ และทางทีมมิสแกรนด์เองก็เพิ่งเห็นรายละเอียดสัญญาเป็นครั้งแรก เมื่อมีหมายศาลส่งฟ้องมิสแกรนด์คนดัง โดยทางทนายของอิงฟ้าชี้ว่าสัญญาฉบับนี้มีลักษณะเข้าข่ายพระราชบัญญัติว่าด้วยสัญญาที่ไม่เป็นธรรมหลายข้อค่ะ
ห้ามไม่ให้เป็นพิธีกรแสดงละครแสดงภาพยนตร์ ถ่ายแบบเดินแบบหรือรับจ้างโฆษณาให้บุคคลอื่นไม่ว่าผ่านทางสื่อวิทยุโทรทัศน์เคเบิลสิ่งพิมพ์ทีวีหรือสื่ออื่นใดเว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากคู่สัญญาได้ซ่อนปมเงื่อนของการสิ้นสุดอายุสัญญาไว้คือหมายความว่าเมื่อครบกำหนด12ปีภายใน3เดือนเนี่ยถ้าไม่มีการตกลงกัน ขอให้สัญญานี้ต่อไปอีก10ปี ถ้าไม่มีการต่อสัญญาสัญญานี้จะต้องต่อไปอีก10ปี
สำหรับผมเนี่ยสูงสุดคือ0 บาท สูงที่สุดคือ0 บาทที่น้องจะจ่ายได้ ถ้าเกิดความปรารถนาดีมีจริง และหลักฐานความเป็นธรรมมีจริง มันต้องรู้สึกได้ว่าควรจะให้คนคนหนึ่งไปมีชีวิตที่ดีขึ้น
ส่วนที่มีข่าวว่าเรียกเงินกันถึงหลักพันล้านนะคะ ทางทนายความบอกว่าไม่ใช่สิ่งเกินจริงค่ะ เพราะว่าที่มากขนาดนี้เนี่ยมาจากการคำนวณคิดค่าเสียหายในอนาคต ซึ่งก็ตีรายได้ของอิงฟ้านะคะ ที่อยู่ที่วันละ1 ล้านบาท ซึ่งทางทีมกฎหมายก็มีข้อโต้แย้งเรื่องนี้ว่าเป็นการเรียกร้องที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงค่ะ ขณะที่อิงฟ้าเองยอมรับนะคะว่าสัญญาที่ทำในวัย 18 ปีนั้น เธอเองก็ไม่รอบคอบพอและขอให้คดีความของเธอเป็นกรณีตัวอย่างสำหรับคนที่อยากเข้าวงการบันเทิงค่ะ
อาจจะด้วยความที่เรายังเด็กด้วย แล้วก็ณเหตุการณ์ณตอนนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วด้วยค่ะ ก็เป็นบทเรียนของเราค่ะ ว่าเราก็อยากให้เป็นตัวอย่างให้กับ เยาวชนอีกหลายคนที่ถ้าหากว่าเมื่อเจอสถานการณ์แบบเราก็ควรจะต้องคิดหรือว่าอาจจะต้องแบบ ไตร่ตรองให้รอบคอบมากกว่านี้ เพราะว่าหนูก็อย่างที่บอกไปว่าเสียโอกาสไปค่อนข้างที่จะเยอะ จริงๆป่านนี้อาจจะไปได้ไปถึงไหนตอนไหนแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วก็ไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเรามา
จนถึงตอนนี้ทางอิงฟ้าแจ้งว่ายังไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกับอดีตต้นสังกัดค่ะ ขณะที่ทางผู้จัดมิสแกรนด์แจ้งว่าคดีอิงฟ้าตอนนี้บานปลาย เพราะว่าคู่กรณีมีการแจ้งความแฟนคลับอิงฟ้าด้วยในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ ส่วนคดีอิงฟ้ากับอดีตต้นสังกัดจะไต่สวนนัดแรกวันที่ 26 ตุลาคมนี้ หลังการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 1 วันค่ะ